คนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณไปติดสินบนอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะบนบานศาลกล่าวไม่ได้แก้หรือเปล่านะหรือว่าไปทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมาบ้างหรือเปล่าหากใช่ไปแก้ไขซะนะคะหาก มีการบนบานศาลกล่าวไปแก้บนซะให้เรียบร้อยนะหรือไปทำอะไรให้ใครรู้สึกไม่สบายใจจะโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอขมาแบบกลางแจ้งไปเลยก็จะดีนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการทำบุญทำทานนะ หรือเป็นสัปดาห์ที่จริงๆแล้วเป็นช่วงที่มันมีวันพระหลายวันมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ดูเหมือนกับว่าชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือกระทั่งตอนนี้ที่คุณฟังคลิปนี้อยู่อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดขัดไม่สบายใจหรือทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงหรือรู้สึกไม่สบายใจอาจจะด้วยการกระทำในอดีตชาติที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันก็แล้วแต่ที่คุณเพิ่งจะทำมา ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ต้องบอกเลยบุญกุศลคุณมีนะยิ่งถ้าเกิดคุณสร้างบุญสร้างกุศลดีๆในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเลยว่าชีวิตของคุณจะกลับมาสง่างามได้อีกครั้งก่อนหน้านี้นะหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่างอาจจะด้วยอาจจะพูดคิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะหรืออาจจะเผลอคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีไม่ดีกับใครบางคนนะขอให้ไปขอขมาเขาซะนะคะหรือว่าขอขมาในใจก็ได้หรือขอขมากลางแจ้งก็ดีนะทำใจให้สบายเพราะช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีเผลอบ้างอะไรบ้างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจบ้างแต่ บางครั้งบางทีคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะคิดความคิดมันเกิดขึ้นมาเองนะมันคิดของมันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากมันรู้สึกขึ้นมาคิดขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจขอขมาซะขอขมากลางแจ้งขอขมาในใจขอขมาไปซะนะทำใจให้สบายเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆในสัปดาห์นี้เพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นพลิกผันกลับมายิ่งใหญ่นะหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดช่วงนี้สัปดาห์นี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันโอเคอยู่แล้วนะสัปดาห์นี้จะยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเดิมหรือทวีคูณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ หรือได้รับการยอมรับจากผู้คนนะแล้วก็มีโอกาสที่นะแต้มบุญจะสูงหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้เมื่อคุณสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเต็มที่คิดดีพูดดีทำดีนะแล้วก็เคลียร์พลังงานหรือจิตใจของตัวเองนั่งสมาธิถ้าใครยังไม่ได้ถ้านั่งสมาธิอยู่แล้วโอเคใครไม่ได้นั่งสมาธิช่วงนี้ขอให้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำจิตใจให้สบายเพราะบางครั้งบางทีความคิดช่วงนี้ของคุณอาจจะมีคิดลบบ้างวูบวาบขึ้นมาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเองทำให้คุณติดกับอยู่กับอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สร้างบุญสร้างกุศลให้มากง่ายที่สุดคือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะทำจิตใจให้สบายเมื่อคุณปลดล็อกตรงนี้ได้ชีวิตของคุณก้าวหน้าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการ สร้างบุญสร้างกุศลนะและเป็นจังหวะดีที่เป็นช่วงเวลาที่มันมีวันพระอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้สร้างบุญสร้างกุศลนะคนดีนะคนที่เกิดในวันเสาร์นะแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นพลิกผันไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าปกติมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานมีชื่อเสียงโด่งดังธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งเรืองเติบโตนะรุ่งโรจน์แล้วก็มีโอกาสทางการเงินการทองเงินจะไหลกองทองจะไหลมานะแต้มบุญทำงานมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆมีคนช่วยเหลือ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเปิดทิศเปิดทางให้คุณได้เจริญเติบโตก้าวหน้าและยิ่งใหญ่ในสัปดาห์นี้ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ